เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ครับ
ฝีมือพี่แอนอร่อยมากเลย
อ้าวเอาอีกแล้วฝีมือเราบ่
ขอบคุณนะครับพี่ที่ทำกับข้าว
โอ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยนะ อ่ะตอนนี้ก็ ชาวบ้านนะคะมาทานข้าวนะคะ
เป็นไง ใส่ได้ไหม
อะไรคะ เออ
คิดว่าใส่ได้ไง
อ๋อ
แต่ไอ้แฟนผมรู้แล้วว่าพี่ใส่ไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวมันเล็กนิดเดียวเนาะ
อย่างนี้แหละสั่งออนไลน์ ปุ๊บเอาไปแก้ไปแก้เอวประมาณสักสามเนาะสามประมาณสักสามออกมาสามเซน เออมันจะใส่ได้
สองนิ้ว
เออสองนิ้วอะไรเงี้ย
เพื่อเย็บก็สามเพื่อว่าเพื่อเย็บ
สามเลยเอาสามเลยไม่เป็นไรเพราะว่า
เพื่อเย็บไปอีก
เผื่ออ้วนด้วยเนาะพี่
เอาไปเลยไหมเดี๋ยวลืม
เอามาเถอะ
มันพักมันบอก
น่าไปต้มไงไม่ลุ้นฮะไม่มูนี่แดง
มันต้องจิวอีหลีเด้อจังนั่นได้เนาะ เฮาก็เพื่อหน้าท้องนะแม่บ่แม่นผู้สาว อืมมันเบิดเจ้า
ขอบคุณพี่แอนนะครับที่ซื้อ กางเกงให้ เมียผู้ใหญ่ขอบคุณ
ว้ายมันไม่ใช่
ไม่หาข้าวยัง
แอนไหนแอนไหน โอ้ย วันนี้เมนูขนมจีนส้มตำผัดแตงใช่ไหม นะคะแล้วก็ผัดอะไรเนาะเยอะแยะเลยนะคะ นี่ค่ะอบอุ่นมากเลยอร่อยไหมคะ อ่ะเอ้าทีมงานเรานี่ ทีมงานเรานี่เตรียมพร้อมแล้วนะ
เตรียมแล้วค่ะ
ของเตรียมให้แล้วนะ
จ้า
โอ้โห นี่ค่ะ
ตอนเย็นปั่นน้ำแข็งไว้ตอนเย็นนะ
นี่ มันจะละลายทิ้งไหม
โอ้ยมันถังเขาถังดีมันไม่ละละโอ้ยตอนเช้าก็ได้เนาะ
ฮะ ตอนเช้า
น่าจะเช้า
เพราะว่าเราแจกประมาณเก้าโมงสิบโมงนี่ละ ตอนเช้าจะกินกาแฟก่อน
เลย
มีกาแฟ
ร้อย
บรรยากาศนะมา เอฟ ซี บรรยากาศ
เนี่ย
ห้าเก้า
ทำไก่
แซ่บๆนะฮะแซ่บๆ
อันนั้นเห็นบอก
ขยายออกขยายออก
มันพับแกะข้างออก
เอาผ้าอะไรตัวแบบนี้
คนสั่งในเฟซ ก็ตรงผมเนาะ
อืม
นี่มีขยะอะไรผมยังขยะอะไร
มันบ่ตรงเนาะ
ยัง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 
ต้อง ต้องอันสั่งแบบเขาไล่น้ำอยู่ในติ๊กต็อกเขาไล่สดเขาก็ถามใส่
อืม
มีแค่ผูกวัดครับผมแต่หมดเอาไปทางขยะอย่างเดียวแล้ว
ถามหยังเขา อืม มันเป็นสีเป็นหยังเสียน มันบ่แม่นเจียวปลาย่าง
เอามันอันนั้นบอก เป็นตั้งได้พวกบอก
ปลาแดกมันจะหนาขาว
อืม
ให้เราตั้งเพิ่มบ่
กินได้แดะ
<laughs>
เนี่ยนะคะ เอฟ ซี นะ เนี่ยค่ะก็คือเป็นจุดที่เรานั่งรับประทานอาหารเนาะเพราะว่าโรงทานก็มีหลายโรงทานนะ เอฟ ซี เนาะนะคะบรรยากาศเดี๋ยวตอนเย็นนะก็จะมี เอฟ ซี เดินทางมาอีกนะโอ้ตรงนั้นเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำด้วยนะคะป้ายขึ้นแล้วนะคะแล้วก็ลูกชิ้นทอดเนาะโอ้ลูกชิ้นทอดแล้วก็มีน้ำอัดลมจากพี่เหนียวนึ่งนะคะโอ้สุดยอดมากขนมจีนนะคะแม่คำน้อยนะคะนู่นโรงทานฝั่งนู้นเนาะน้ำแข็งก็ทำการมาลงแล้วนะคะ เอฟ ซี อ่ะอืม
ค่ะมามานะคะรับประทานอาหารด้วยกันนะคะช่วงเที่ยงพักเที่ยงนะคะยังจะมา
อืม อันนี้เที่ยงแล้วใช่ไหมเที่ยงเที่ยงครึ่งแล้วเที่ยงครึ่งแล้ว
ขึ้นได้ไหมไม่ได้เข้านี้เหรอ
ไม่รู้ขาใคร
ไม่ทราบยืม ยืม ยืมนะคะยืม
<laughs> ขาใคร
ยิบยืมยืมมา
อ่ะอ่าน้ำแข็งก็ทำการมาลงแล้วนะคะ เอฟ ซี อ่ะน้ำแข็งก็ลงแล้วนะลงทุกจุดเลยนะคะที่เป็นโรงทาน นะคะอ่ะพี่อ้อยก็เข้าล็อกแล้วนะคะนู่นนะคะล็อกนู่นนะคะพี่อ้อยนะอ่าโรงทานนะทำกับข้าวแจกน้ำแข็งก็มาลงแล้วนะคะทุกคน เนี่ยทยอยวางตามจุดต่างๆเนาะนะคะ นี่นะคะนู่นนะคะจนถึงนู่นเลยนะคะอ่าโรงทานอิสระก็จะใหญ่นิดนึงนะ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าเยอะกว่าเพื่อนเลยนะคะนะก็เลยใช้สถานที่เยอะกว่านิดนึงนะคะ นี่ค่ะเป็นยังไงอะขนมจีนอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะสวัสดีค่ะพี่แอน
อร่อยโอ้จ้าเอ้าพี่ป๊อกสวัสดีค่ะ
ค่ะหาอยู่บ่เห็น
โอ้จ้ะอ๋อไปทำความสะอาดห้องทางแม่บ้วนนะคะ นะเพราะว่าจะมีแม่อำพรมาพักค่ะจ้ะ ก็เลยไปทำความสะอาดกันมากับดาด้า อ่า อ่ะไปไปมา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 ที่เดิมฮะทุกคน อ่ามาที่เดิมนะมาที่เดิมเป็นไงบ้างคะผู้ใหญ่อร่อยไหม
ฝีมือพี่แอนอร่อยมากเลยครับ อะไรกันนี้ไม่มีอีกแล้ว
<laughs> มุกเดิมอีกแล้วท่านผู้ชม มุกเดิมอีกแล้ว นะคะ ฝีมือป้าไทยบ้านค่ะ
อ๋อ
โอ้ป้าไทยบ้านทำน้ำยาขนมจีน
ผมก็เข้าใจผิดมาตั้งหลายวันเนาะ
เออ
นึกว่าฝีมือพี่แอน
เฉลยแล้วนะ
ครับ
น้ำยาป้าไทยบ้านเป็นคนทำ
โอ้อร่อยครับอร่อย
อืม อ่ะเออเพราะว่าเราไม่จับเนื้อสัตว์อยู่แล้ว <laughs>
แม่เจี๊ยบเอาน้ำมากินไหม
อ้าว ใช่อยู่ในถังนั่นแหละค่ะจ้ะ นี่นะคะ นี่ค่ะโรงทานอิสระนะ เอฟ ซี อยากเห็นโรงทานอิสระไหมคะนี่ค่ะใหญ่มากเลยนะคะนี่อิสระและ เอฟ ซี มา นี่นะให้สี่โต๊ะเลยนะสี่โต๊ะ <laughs> อืม อ่ะนะ FC ทุกท่านมากเลยนะคะ คึกคักคึกคืนนะจ้ะ อ่ะวันนี้นะ
บางครั้งห้าวันเจ็ดวัน ไปตั้งชื่อตัวเองมันบอกว่าชื่อ
อ่า
ตัวที่
นี่ค่ะ อ่ะทานกันเยอะทานให้อร่อยนะคะทุกคน นะคะ ทาง ทางแม่อ้วนก็อยู่นู่นนะคะ เอฟ ซี เออ อ้าวตะกร้ามาอยู่อีกแล้วตะกร้ามาอยู่ผู้ใหญ่ใจดีจะสนับสนุนตะกร้าอีกแล้ว โอ้โห ผู้ใหญ่ใจดีจะสนับสนุนตะกร้านะ โอ้โห นะ น้องพิษณุเนาะ
จ้า
อืมนะตะกร้าสวยๆงามๆนั่นเห็นไหมแม่ถูกใจเลยตะกร้านะเฮ้ย เออแม่บอกว่าถ้าสวยก็จะเอาอีกสวยค่ะแม่เขาที่หมู่บ้านนี้ก็สารสวยแน่นอน
อืม
เออ โอ้สวยเหมือนคนใช่ไหม <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะสวัสดีจ้ะ